ถึงว่าวงอริยสัจแสดงออกมาจากไหนอริยสัจสี่ ทุกขสัจ สมุทัยกสัจ นั่นทิฏฐิที่เกิดจากโลกคือความ เห็นความคิดเกิดขึ้น ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสหนาวร้อนอ่อนแข็ง จากนี่ออกปฏิบัติออกไปเกี่ยวโยงแล้วรับเข้ามามันเป็นแบบไหนคราวนี้ นั่น เหตุและผลต้นที่ดันออกความนึกคิดความต้องการรู้ปั๊บออกไปนี่คือตัวตนของตนสมุทัยกษัตริย์มันเป็นแบบไหน ความรู้ที่นำพาออกปฏิบัติต่อตัวเองแล้วปฏิบัติต่อผู้อื่น ถึงได้ผลที่เกิดขึ้น ในความเดือดร้อนหรือความเย็นในการปฏิบัติต่อกันและกัน หรือปฏิบัติต่อตัวเองที่เรานั่งหลับตาแล้วก็เห็นแสดงอะไรขึ้นมาอดีตอนาคตแต่มันก็ปรุงณเดี๋ยวนี้นี่แหละนั่นแหละคือ ทิฏฐิความรู้สังขารที่นึกที่คิดที่ดักผลักดันขึ้นมาแล้วเราก็รู้แล้วก็เนี่ย แบกรับภาระคือสัญญาอารมณ์ ที่มันโผล่มา หาทางเล็ดลอดออกไม่ได้เลยมีแต่เหตุแต่ผลมีแต่หลงกับความนึกคิดถึงว่าอวิชชาปัจจยาสังขารามันเป็นแบบไหน นั่นความจิตใจที่ไม่รู้นั่นแหละ ถึงเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ยอมรับว่าความนึกคิด นั่นอันนี้ก็คือ ใจของเราคือตัวเรา ฟังดูสิ สังขาราปัจจยา วิญญาณัง วิญญาณังปัจจยานามะรูปังฟังเอาเถอะโอ้มันสลดจริงๆนะคิดขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นปัจจัยให้รับรู้รับทราบรับรู้รับทราบในความนึกคิดความนึกคิดมันคิดดีคิดชั่วนั่นคิดประโยชน์หรือโทษแน่มันเป็นอยู่ของมันแต่ก็เลย นี่การรับรู้รับทราบคราวนี้ก็นั่นวิญญาณังวิญญาณังนามะรูปังนามะรูปังเกิดรูปธรรมนามธรรมนี่หนึ่งสิ่งที่เกิดในความกำหนัดแม้กระทั่งคิดอยู่นั้นก็เป็นภาพมีเสียงมีเรื่องราวแล้วเป็นอารมณ์อยู่ในนั้น แล้วเราจึงออกไปเล่นตามอาการที่มันค้างต้องออกไปแก้หรือออกไปหาให้มันเป็นเหมือนใจที่หวังหรือมัน ไม่ชอบแล้วก็หาทางเล็ดลอดหรือปรับหรือปรุงหรือไม่ไปสถานที่นั้น ฟังเถอะมันอยู่กันอยู่งั้นพันอยู่อย่างนี้แหละ คือขันธ์ห้ากับตัวรู้ที่หลงกันอยู่อย่างนี้ นี่แหละที่ว่าเราเกิดมาถ้าไม่มี องค์ศาสดาพระพุทธเจ้านะ มาเปิดนี่ความจริงของสัตว์โลก นี่แหละรูปธรรมนามธรรมแต่ทิฏฐิความรู้ความเห็นคือใจดวงนี้ที่มันหลงตามกาการของขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้เราก็ไม่สามารถที่เปิด หัวอกอันนี้ก็ ไหลโดยถ่ายเดียวไปตามกระแสสิ่งนั้นถึงว่ามรรคก็คือเหตุคือผลข้อวัดปฏิบัติที่ย้อนกลับมาทบมาทวนแล้วเราจะเห็นว่า เรานั่นณเดี๋ยวนี้วาระภูมิธรรมภูมิจิตจิตของเรา อยู่ ตรงไหน แล้วเราควรจะนี่ปรับปรุงแก้ไขแล้วคือ ไปทำดีละชั่ว เดินตามคันลองคองธรรมเดินตามทานศีลภาวนาเดินตามศีลสมาธิปัญญา นี่แหละคือการเนี่ยก้าวเดินมาคือด้านจิตตภาวนาคือการใคร่ครวญ